คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมแสดงความเสียใจไว้อาลัย แด่ผู้เสียชีวิต จากเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษา โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกระดับชั้นกว่า สามร้อย คน ในช่วงเวลาหลังจากการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงตามปกติ ร่วมกันยืนสงบนิ่ง เพื่อไว้อาลัยเป็นเวลา สอง นาที ให้กับเด็กนักเรียน และคณะครูของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม ตำบลลานสัก อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ที่ทางโรงเรียนได้พาเด็กๆไปทัศนศึกษาดูงาน ในเขตจังหวัดนนทบุรี และรถเกิดยางระเบิด เป็นเหตุให้ไฟได้ลุกไหม้รถ เหตุเกิดที่บริเวณถนนพหลโยธินขาเข้า กรุงเทพมหานคร ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ทำให้เด็กๆ และคณะครูที่หนีออกมาไม่ทัน เสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งเป็นข่าวที่สร้างความหดหู่ให้กับคุณครูและนักเรียน ทางโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้เชิญชวนนักเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา มายืนไว้อาลัยให้กับเด็กนักเรียน และคุณครูที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว และร่วมกันส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ให้อาการดีขึ้นโดยเร็ว และเป็นกำลังใจให้แก่ครอบครัวผู้สูญเสีย โดยนางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า ทางคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมแสดงความเสียใจ และอาลัยต่อครอบครัวผู้สูญเสีย และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ จากกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้รถบัสโดยสารคณะครู และนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม ที่นำคณะไปทัศนศึกษา เพื่อรับประสบการณ์ความรู้ เป็นการบูรณาการกับการเรียนการสอน เพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาการของเด็กนักเรียนอย่างรอบด้าน แต่กลับเกิดเหตุเพลิงไหม้รถบัสโดยสารกลุ่มทัศนศึกษาของครูและนักเรียน โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม ราย และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่ง นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการศึกษา และสร้างความเศร้าสลดให้แก่ครอบครัวของผู้สูญเสีย และคนไทยทั้งประเทศ ในนามของผู้แทนคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวเด็กนักเรียน และคุณครู ผู้ที่เสียชีวิต รวมถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ได้หายเจ็บป่วยโดยเร็ว และขอเป็นกำลังใจให้นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และครอบครัวทุกครอบครัว ของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาในวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณ นายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ